เห็นอามันบอกว่าอายอะจ้องแต่จับผิดคนอื่นทำงานมั่วๆไม่ได้เรื่อง
พูดออกมาได้ไง
เท่าที่เจดูอามก็ไม่ได้เหมือนกับที่เจได้ยินมาเลย
เจได้ยินมาว่าไงเหรอครับ
อ้อม รู้ตัวป่ะว่าพูดอะไรออกไปอ่ะ
เออไปดูมาแล้ว สวยดีตรงนั้นแหละ ทำเลดีด้วย แบบเขาก็ส่งให้ดูละ
อามแกเช็คสต็อกผิดอีกแล้วนะ
แค่นี้ก่อนนะไว้นัดเตะบอลกัน ผิดตรงไหนวะ ก็จะต้องมันอัปเดตข้อมูลเมื่อกี้แกไม่ดูอีเมลที่เขาส่งมาเหรอ
ฉันดูมาแล้วแต่มันก็ผิดอยู่ดีมันหลายครั้งแล้วนะอามเอากลับไปแก้เลย
อะไรก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันถูกถ้าแกคิดว่ามันผิดก็เอาไปแก้เองดิ
นี่แกจะผลักภาระให้คนอื่นเหรอ
ถ้าอยากแก้ก็แก้ไปเลยฉันมีงานอื่นต้องทำ
งานการไม่ทำเอาแต่คุยโทรศัพท์ทั้งวัน
อ้าวอายกินอะไรดีจ้าวันนี้
สวัสดีค่ะเจ๊เอาผัดพริกแกงจานหนึ่งค่ะ
ได้จ้า พัดมาทำผัดพริกแกงให้หน่อย นั่งก่อนสิอาย วันนี้ยุ่งเหรอเจ๊เห็นคนอื่นเขามากินข้าวกันตั้งแต่เที่ยงแล้ว
นิดหน่อยค่ะเออเจ๊รู้จักไอ้อาร์มไหมที่หน้าฝรั่งฝรั่งอะ
อ๋อจำได้เขาชอบมากินข้าวร้านเจ๊บ่อยๆอ่ะว่าแต่มีอะไรเหรอ
เจ๊อย่าเอาไปเล่าให้มันฟังนะ ไอ้อาร์มอะงานผิดก็ไม่ยอมแก้แถมยังปัดความรับผิดชอบให้ไออีกไอก็เลยได้แก้งานให้มันตลอดอะ
โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าอามจะเป็นคนแบบนี้
นั่นสิเจ๊มันเป็นแบบนี้ตลอดอะทำงานก็ช้าคุยโทรศัพท์ทั้งวันไอเบื่อ
แล้วทำไมแกไม่บอกหัวหน้าล่ะ
ไอไม่อยากมีปัญหาไงเจ๊เดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆ
มันก็ใช่แต่เจ๊เป็นห่วงอายงานตัวเองก็หนักอยู่แล้วแถมยังต้องมารับผิดชอบงานให้คนอื่นอีก
ทำไงได้ละเจ๊ก็ไอไม่มีทางเลือก
กินข้าวให้อร่อยนะอายเดี๋ยวเจ๊ไปทำงานก่อน
ค่ะเจ๊
พัดเดี๋ยวอ้อมเอาไปให้เอง
จะชวนลูกค้าเมาท์อีกละสิ
เขาเรียกว่าถามสารทุกข์สุขดิบจ้ะ ข้าวได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับเจ๊
เอออาม เพิ่งเลิกงานเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเคลียร์งานเสร็จนะครับเจ๊
งานเยอะละสิตอนบ่ายอ่ะอายมาร้านเจก็บ่นใหญ่เลย
<laughs> เขาเป็นแบบนั้นแหละครับเจ๊บ่นในทุกวี่ทุกวัน
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ก็มัวแต่จับผิดแก้งานคนอื่นคิดว่างานตัวเองดีที่สุด
หรอเจเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอายเป็นคนแบบนั้น
ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเจ๊อายมันเยอะตายผมละเบื่อ
เอานาผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละ
ผมขอตัวนะเจ๊
จ้า
ฮะ กูบ้าไม่ผ่าน
ลูกค้าไปแล้วเก็บร้านได้แล้วมั้งอ้อม
จ้าจ้าออมขอนั่งพักแป๊บหนึ่งสิพัด
ให้ช่วยเก็บร้านเนี่ยทำเป็นเหนื่อยที่นั่งเมาเรื่องชาวบ้านนี่ไม่เหนื่อยบ้าง
มาเดี๋ยวอ้อมเอาไปเสิร์ฟเอง
จะไปเมาหรือถามสารทุกข์สุขดิบล่ะ
ข้าวมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
เออนี่เมื่อวานอ่ะอามันแวะซื้อข้าวที่ร้านเจ๊เห็นบ่นใหญ่เลยนะว่างานเยอะอ่ะเหมือนอายเลย
พูดออกมาได้ไงคนที่งานเยอะน่าจะเป็นอายมากกว่า
เออเจก็ว่างั้นแหละเห็นอามันบอกว่าอายอ่ะจ้องแต่จับผิดคนอื่นทำงานมั่วๆไม่ได้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรหรอกเจก็แค่เล่าๆตามที่เจได้ยินมาแค่นั้นแหละ
แหมอามโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองแล้วมาแอบนินทาลับหลังแบบนี้อีกไอรับไม่ได้แล้วนะ
ใจเย็นก่อนนะอาย เออแล้วนี่เจได้ยินอามมันคุยโทรศัพท์ด้วยนะว่ากู้บ้านไม่ผ่านด้วย
ไม่แปลกใจเลย
ใช่ไหม เจว่าแล้วคนแบบอามอะยังไงก็กู้บ้านไม่ผ่านหรอก
จริงเจ๊หนูก็ว่าแบบนั้นแหละไม่ผ่านหรอก
ใจจ้า
ไว้แวะมาคุยกันใหม่นะอาย
ค่ะเจ๊
อ้อม ไปชวนลูกค้านินทาแบบนั้นมันไม่ดีนะ
ไม่หรอกพัดอ้อมก็แค่เล่าสู่กันฟังเฉยๆไม่มีอะไรสักหน่อย
พูดว่าคนนั้นคนนี้ไปทั่วใส่ร้ายเขาอีกถ้าวันหนึ่งย้อนเข้าตัวเองจะทำยังไง
แค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว พัดอย่าคิดมากเลยก็แค่พูดกับลูกค้าในร้านไม่ได้เอาไปเล่าต่อที่ไหนสักหน่อย
ให้มันจริงเถอะอ้อม
วันนี้ปิดร้านแล้วเหรอครับ
ใช่ครับวันนี้ของหมดไวน่ะ
กำลังกลับบ้านเหรอจ๊ะอาม
ใช่ครับเจ๊ มีอะไรเปล่าครับเจ๊
เท่าที่เจดูอามก็ไม่ได้เหมือนกับที่เจได้ยินมาเลย
อ้อม
เอาหน่าพัดเก็บร้านไปก่อน
เจ๊ได้ยินมาว่าไงเหรอครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกอายอ่ะแค่บอกมาว่าอามนิสัยแย่ทำงานห่วยปากเสียโทษแต่คนอื่นไม่แปลกใจเลยที่ทำตัวแบบเนี้ยแล้วจะกู้บ้านไม่ผ่านอะไรประมาณเนี้ยแหละ
ไอ้มันพูดขนาดนี้เลยเหรอครับ
จ้ะ แต่เจ๊ก็ฟังเข้ามาอีกทีนะ
อ้อม พอได้แล้ว
อะไรพัดอ้อมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
คุณอาร์มใช่ไหมครับ ผมต้องขอโทษแทนอ้อมด้วยนะครับที่พูดไปแบบนั้น
ครับไม่เป็นไรงั้นผมไปก่อนนะ
อ้อม รู้ตัวป้าว่าพูดอะไรออกไปอ่ะ
รู้ตัวน่ะพัด
อาย นี่แกหาว่าฉันนิสัยแย่ทำงานห่วยเหรอ
ฉันไม่ว่าแกตอนไหนแต่ถ้าแกรู้ตัวก็ดี
แล้วงานแกดีมากมั้งก่อนจะว่าคนอื่นน่ะดูตัวเองก่อนไหม
ก็ดีกว่าแกแล้วกันวันๆเอาแต่คุยโทรศัพท์ฉันต้องมาคอยตามแก้งานเนี่ย
สงสัยงานแกคงจะน้อยไปเนาะถึงได้มีเวลาไปนินทาคนอื่นแบบเสียหายๆรู้เรื่องคนอื่นไปหมดรู้ถึงขั้นว่าฉันกู้บ้านไม่ผ่านอ่ะรู้มากขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องของแกหรอกนะฉันก็ได้ยินแกนินทาฉันเสียหายว่าฉันทำงานมั่วซั่วไม่ได้เรื่องเหมือนกันนี่
เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย ฉันแค่ไม่ชอบที่แกจับผิดฉันบ่อยๆอะ
ก็เจ๊อ้อมบอกว่าแกพูดแบบนี้อ่ะ
จะไม่ได้พูดเลยสาบาน
ฉันก็ไม่ได้พูดนะว่าแกทำงานห่วยตอนนั้นฉันแค่บอกเจ๊อ้อมว่าไม่ชอบให้แกนินทาคนอื่นลับหลัง นี่เจ๊อ้อมเอาเรื่องของเราไปพูดจนมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยเหรอ
คงใช่ ฉันแค่ไม่ชอบที่แกมานั่งจับผิดทั้งๆที่งานมันควรจะไปต่อได้แล้วอ่ะไม่ต้องมานั่งแก้ย้อนหลังแบบเนี้ย ฉันไม่ได้ว่าแกที่ทำงานไม่ดีเลยนะ
ฉันก็เหมือนกันแค่เบื่อที่แกไม่ละเอียดกับงานจนต้องได้มาแก้บ่อยๆแกจะมาโกรธฉันไม่ได้นะก็ฉันพูดความจริงนี่
เออไม่โกรธก็ได้ ขอโทษละกันที่ทำงานพลาดบ่อยๆอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็ขอโทษนะที่เอาแต่จับผิดแกอะ พอมานั่งคิดดูแล้วเราก็ทีมเดียวกันก็คงต้อง support กันแบบนี้แหละแต่งานไหนผิดอะก็ต้องยอมรับนะฉันขี้เกียจมานั่งเถียง
เออรู้แล้ววันหลังจะไม่ผิดสักตัวเลย
ให้มันจริงเถอะ อามแกได้อีเมลอัปเดตสต็อกหรือยัง
เออได้แล้วเดี๋ยวฉันรีบส่งให้แล้วกัน
ห้ามผิดนะ
จ้าจ้า
วันนี้มาด้วยกันเหรอจ๊ะแวะมากินข้าวที่ร้านเจ๊ก่อนสิ
ไอ้ ฉันว่าเราไปกินร้านอื่นไหม
ฉันก็คิดงั้นเหมือนกันช่วงนี้เลี่ยงร้านเจ๊อ้อมก่อนดีกว่า
เอ้าไปไหนกันล่ะ
ดูจากที่เขาเดินมาด้วยกันแบบนี้คงไปคุยกันแล้วแหละว่าอ้อมเอาเรื่องเขาไปพูด
แต่อ้อมก็แค่ชวนคุยไปแค่นั้นเองนะ
บางทีคำพูดเราอ่ะอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันก็ได้นะอ้อม นี่ขนาดลูกค้าแค่2 คนนะยังไม่รวมคนอื่นอีกแล้วแบบนี้ลูกค้าคนอื่นจะมองร้านเรายังไงอ่ะ ทีเนี้ยรู้หรือยัง ที่พัดเตือนว่าคำพูดมันจะย้อนเข้าหาตัวเรา พัดจะไม่ซ้ำเติมอ้อม แต่ถ้าอ้อมรู้สึกผิดจริงๆพัดอยากให้อ้อมไปขอโทษลูกค้าเรานะ
โอ้ อายอาม เจ๊ขอคุยด้วยหน่อยสิ ช่วงนี้ที่เธอสองคนไม่มากินข้าวร้านเจ๊อะ เพราะว่าเจ๊เอาเรื่องของพวกเธอไปพูดไม่ดีใช่ไหม เจ๊ขอโทษนะที่ยุ่งเรื่องของพวกเธอสองคน อย่าเกลียดเจ๊เลยนะ
พวกเราสองคนไม่ได้เกลียดเจ๊หรอกค่ะแต่แอบโกรธที่เจ๊เอาเรื่องของพวกเราไปใส่ไฟจนเข้าใจผิดกันหมด
พวกเราทะเลาะกันก็จริงแต่มันก็แค่เรื่องงานผมคงจะโทษเจ๊ทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนเล่าออกมาเองจริงๆ แต่เจ๊ก็ไม่ควรที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ
เจ๊เข้าใจที่ผ่านมาเจ๊ก็ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ไฟให้พวกเธอสองคนทะเลาะกันเลยนะ เจ๊อาจจะไม่ได้รู้ตัวจริงๆว่าพูดอะไรออกไป แต่หลังจากเนี้ยเจ๊สัญญานะว่าจะระวังคำพูดเจ๊ขอโทษพวกเธอจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ถ้าเจ๊สัญญาแบบเนี้ยพวกเราก็พร้อมที่จะให้อภัยเจ๊นะคะ
งั้นวันนี้อ่ะเจ๊ขอเลี้ยงข้าวพวกเธอสองคนนะ ถือว่าเป็นคำขอโทษเล็กๆน้อยๆจากเจ๊
ขอบคุณครับเจ๊
สบายใจขึ้นบ้างแล้วสิ
ใช่อ้อมรู้แล้วว่าทำไมพัดถึงไม่ชอบให้อ้อมไปวุ่นวายกับลูกค้า
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพัดแค่ไม่อยากให้อ้อมไปนินทาลูกค้ามันไม่ดี
จ้าอ้อมจะไม่ทำอีกแล้วนะ
เจ๊สั่งอาหารหน่อยครับ